ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่การบอกเล่าสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆในอดีตที่น่าสนใจโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้มีการเปิดสเปคของตัว Ducati 1199 Superleggera R ไปแล้วครั้งหนึ่ง ในวันนี้ครับผมจะขอนำเอาสเปคของรุ่นน้องของมันอย่างตัว Ducati 1299 Superleggera มาให้เพื่อนๆได้รับทราบรายละเอียดของมันเพิ่มเติมกันอีก เพราะนี่ถือเป็นอีกหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์โมเดลสำคัญที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับโลกซูเปอร์ไบค์ในยุคที่มันเปิดตัวออกมาเป็นอย่างมาก แต่ก่อนหน้าที่จะเล่าให้ฟังยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับ ส่วนข้อมูลเบื้องต้นของตัว Ducati 1299 Superleggera ก็มีอยู่ว่าในเบื้องต้นแล้ว มันจะถูกสร้างโดยใช้คอนเซปต์เดียวกันกับตัว 1199 Superleggera ที่เป็นรุ่นพี่ของมัน นั่นก็คือการเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มาพร้อมกับออปชั่นและฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นที่สุดของยุค และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำหนักของมันจะต้องเบาที่สุดเท่าที่รถมอเตอร์ไซค์ production bike ในรุ่นปีเดียวกันจะทำได้ และด้วยคอนเซปต์แบบนี้จึงทำให้ตัว Ducati 1299 Superleggera ต้องถูกสร้างบนพื้นฐานของรถซูเปอร์ไบค์เรือธงของค่าย Ducati ในช่วงเวลานั้นอย่างตัว Ducati 1299 Panigale และเพื่อให้ตัวรถเบาลงกว่าเดิมสิ่งแรกที่ทางค่ายได้ทำการปรับเปลี่ยนก่อนเลยก็คือชุดแฟริงของมันที่จะต้องเปลี่ยนจากการใช้วัสดุพลาสติก ABS ให้เปลี่ยนมาใช้วัสดุประเภทคาร์บอนไฟเบอร์ขึ้นรูปทั้งหมด และเพื่อให้ตัวรถเบากว่า 1199 Superleggera รุ่นพี่ของมันลงไปอีก คราวนี้ตัวชุดเฟรมแบบโมโนคอกของมันก็ไม่ได้ถูกขึ้นรูปจากวัสดุแมกนีเซียมเฉยๆ แต่เปลี่ยนมาขึ้นรูปด้วยวัสดุประเภทคาร์บอนไฟเบอร์อีก แม้แต่สวิงอาร์มแขนเดี่ยวทางด้านหลังเองก็มีการปรับวัสดุจากอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกัน ส่วนซับเฟรมทางด้านหลังก็ถูกขึ้นรูปด้วยวัสดุประเภทนี้อยู่แล้วตั้งแต่ตัว 1199 Superleggera ไม่เท่านั้นตัวโช้คหน้าหลังที่เป็นของ Öhlins ทาง Ducati ก็ยังมีการล็อกสเปคให้ผู้ผลิตพัฒนาสปริงโช้คที่เบากว่าเดิมเพื่อนำมาใช้กับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสปริงโช้คด้านหลังที่ถูกทำขึ้นจากโลหะไทเทเนียม และจากความพยายามที่อยากจะรีดน้ำหนักส่วนเกินของตัวรถออกไปให้มากที่สุดขนาดนี้ของทาง Ducati จึงทำให้เจ้า 1299 Superleggera มีน้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวแค่เพียง 167 กิโลกรัมเท่านั้น โดยตัวรถรุ่นนี้นะครับจะถูกผลิตขึ้นมาด้วยจำนวนจำกัดแค่เพียง 500 คันบนโลก และมีโควต้าการนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราแค่เพียง 5 คัน พร้อมสนนราคาตัวเลขสำหรับการวางจำหน่ายในบ้านเราเอาไว้ที่ 5.7 ล้านบาท ตอนที่มันถูกเปิดตัวเมื่อกลางปี 2017 ส่วนราคามือ 2 ของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้จากที่เราได้ลองหาข้อมูลดูเหมือนว่าจะอยู่ในช่วงราวๆ 2-3 ล้านบาท ซึ่งมันอาจจะแพงไปบ้าง แต่ส่วนตัวผมก็มองว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่าอยู่นะครับกับสิ่งต่างๆที่ให้มาใน Ducati 1299 Superleggera รุ่นนี้ ด้านข้อมูลทางเทคนิคในเบื้องต้นของเจ้าซูเปอร์ไบค์สุดพิเศษรุ่นนี้ก็มีอยู่ว่ามันจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ L-Twin 90 องศา ควบคุมการเปิดปิดวาล์วไทเทเนียมทั้ง 4 ต่อ 1 ลูกสูบ ด้วยกลไกแบบ Double Overhead Camshaft ที่ทำงานพร้อมกับระบบ Desmodromic Valve ความจุสุทธิของเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,285 ซีซี จากลูกสูบอลูมิเนียม forged ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 116 มิลลิเมตรคูณช่วงชักอีก 60.8 มิลลิเมตร ระบบระบายความร้อนก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและมีแผง oil cooler เสริมขึ้นมา อัตราส่วนกำลังอัดก็จะขยับขึ้นเป็น 13.2 ต่อ 1 ซึ่งถือว่าสูงขึ้นกว่าเครื่องยนต์เดิมๆที่อยู่ในตัว 1299 พานิกาเล่ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นแบบหัวฉีด 2 หัวต่อ 1 ลูกสูบทำงานร่วมกับระบบคันเร่งไฟฟ้าซึ่งทั้งหมดถูกพัฒนาโดยทางมิตซูบิชิจากการปรับจูนปรับเซตทั้งหมดที่ว่ามาจึงทำให้เครื่องยนต์ลูกนี้สามารถทำกำลังสูงสุดได้ 158.1 กิโลวัตต์หรือคิดเป็น 215 แรงม้า PS ที่ 11,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็จะอยู่ที่ 146.5 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขแรงบิดที่สูงมากๆนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ในคลาสซูเปอร์ไบค์เรือธง ระบบส่งกำลังของมันก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นแบบชุดคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่นทำงานร่วมกับระบบควบคุมแบบไฮดรอลิกและกลไก slipper clutch รวมถึงมี quickshifter แบบ 2 ทางขึ้นลงมาให้ด้วย ตัวเลขความเร็วสูงสุดก็ไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็ทะลุ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน ส่วนถังน้ำมันที่ทำขึ้นจากวัสดุอลูมิเนียมก็จะมีความจุอยู่ที่ 17 ลิตร ชุด mainframe ของ 1299 Superleggera ก็อย่างที่เราบอกไปครับว่ามันจะเป็นชุดเฟรมแบบคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque และ subframe เองก็ทำขึ้นจากวัสดุประเภทคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยเช่นกัน ฝั่งระบบกันสะเทือนของมันทางด้านหน้าก็จะเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่าโดยจะเป็นของ Öhlins รุ่น FL 936 ซึ่งเป็นโช้คที่มีขนาดแกน 43 มิลลิเมตรพร้อมเคลือบสาร TiN และมีระยะยุบอยู่ที่ 120 มิลลิเมตรส่วนโช้คแก๊สต้นเดี่ยวทางด้านหลังก็จะเป็นของ Öhlins รุ่น TTX 36 ที่ทาง Ducati ได้ทำการล็อกสเปคพิเศษเอาไว้ให้มันใช้สปริงที่ทำขึ้นจากวัสดุไทเทเนียม อย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ โดยฟังก์ชันการปรับเซตของมันก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นการปรับเซตได้ทุกค่า และมีระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตรโดยมันจะทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มคาร์บอนแขนเดี่ยวที่เบาสุดๆ จนถึงขนาดที่ว่าเราสามารถถือมันด้วยมือเดียวแล้วโยนเล่นได้เลยสบายๆ แค่อย่าทำตกก็พอเพราะว่าแพงเอาเรื่องอยู่ ระบบเบรกที่ให้มาทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสคู่ขนาด 330 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม radial mount Brembo M50 ซึ่งถือว่าเป็นปั๊มเบรกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ production bike ในยุคนั้น และมันจะทำงานร่วมกับตัวปั๊มบน Brembo MCS 1921 ซึ่งเป็นปั๊มตัวเดียวกันกับที่พวกเขาเคยใช้ในตัว 1199 Superleggera รุ่นพี่ของมันมาแล้ว ส่วนระบบเบรกทางด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาด 245 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม Axial Mount 2 ลูกสูบจากทาง Brembo เหมือนกัน และชุดล้อหน้าหลังที่ให้มาคราวนี้ก็เปลี่ยนจากวัสดุแมกนีเซียมหล่อขึ้นรูปตอน 1199 Superleggera ให้เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีดีไซน์แบบ 5 ก้านคู่อีก ส่วนยางที่ใช้ก็จะเป็นยาง Pirelli Diablo Super Corsa SP ที่มีขนาด 120/70-17 ทางด้านหน้าและ 200/55-17 ทางด้านหลัง องศาแผงคอค่อนข้างชันนะครับ อยู่ที่ 24 องศา และระยะ trail ก็ค่อนข้างสั้นอยู่ที่ 98 มิลลิเมตร ส่วนความสูงเบาะก็จัดว่าสูงใช้ได้อยู่ที่ 830 มิลลิเมตรและน้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวก็อย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าจะอยู่แค่เพียง 167 กิโลกรัมเท่านั้น นอกจากนี้ด้วยความที่ตัว Ducati 1299 Superleggera เป็นรถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2017 ดังนั้นเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าต่างๆของมันจึงถือว่าให้มาแบบจัดเต็มไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นชุดเซ็นเซอร์ IMU แบบ 6 แกน มี Riding Mode ให้ปรับ 3 รูปแบบ มีระบบ Ducati Traction Control ที่คราวนี้ปรับสเปคให้เป็นแบบ Evo ระบบ Ducati Wheelie Control หรือระบบป้องกันล้อหน้าลอยตัวก็เป็นแบบ Evo ด้วยเช่นกัน และที่พิเศษกว่านั้นก็คือมีระบบ Ducati Slide Control หรือว่าง่ายๆก็คือระบบควบคุมการดริฟต์ของล้อหลังมาให้ด้วย ระบบ Engine Brake Control ก็มีมาให้ ระบบ Launch Control ก็ไม่ลืมที่จะใส่มา แม้แต่ระบบ ABS ก็ได้รับการอัปเกรดเป็นระบบ Cornering ABS แล้วเรียบร้อย ส่วนระบบบันทึกข้อมูลแบบ Data Log ทั้งการเบรก การเร่ง การเอียงในโค้ง Ducati Data Analyzer ก็ยังคงมีมาให้เช่นเดิม เพื่อที่ผู้ขี่จะได้สามารถนำเอาข้อมูลเหล่านี้ ไปวิเคราะห์และปรับแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของตนเอง ขณะฝึกซ้อมรถในสนามได้อีกด้วย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในตัวรถ Ducati 1299 Superleggera ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีรถมือ 2 ขายอยู่ประมาณคัน 2 คัน เท่าที่ผมได้เห็นผ่านๆตามมา แต่ใครเป็นคนขายราคาเท่าไหร่ก็ลองไปหาข้อมูลดูกันเอาเองอีกทีนะครับ และยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ